สวัสดีครับ เราไปเริ่มเกมกันเลย หลังแรกเขาสั่งโจมตี
ถึงเวลาลุยกันแล้ว
นะครับ กำลังไปเดินไป วิ่งไปวิ่งไป เขา เรากำลังขึ้นเขา ขอความช่วยเหลือ ดูซิว่าจะมีใครช่วยเราไหม หรือว่าเราจะแตกกันแน่ คนคลิกบอกว่าระวังพื้นที่3โปรดระวังไว้ ไม่ก็มีคนต้องไปดูอยู่หรือไม่ก็ ไม่ไปดูแต่มันก็ล้วงหลัง เลย สั่งโจมตี ช่วยด้วยช่วยด้วยสั่งโจมตี เพื่อนยิงโดนไปหนึ่งนัดยิงโดนไปหนึ่งนัดเรียบร้อยแตกไปแล้วหนึ่งศพ ยังไงแตกไปอีกหนึ่งศพ ยังไงโอ้ยเพื่อนเราแตกไปหนึ่งศพ ยังไงจ้องหน้ากันอยู่ ยิงเข้าไป เข้าไป ยังไงดีเชิงกันอยู่ดีเชิงกันอยู่ ยิงว่าวไปหนึ่งนัด ยิงดินไปหนึ่งนัด ยิงโดนไปหนึ่งนัด ยิงไม่โดนเพื่อนบัง ลูกกระสุน ยังไงครับยังไง ยิงมันไม่เข้าเลย ยิงนัดหนึ่งเข้าเต็มเต็ม ยิงตูดมันเข้าเต็มเต็มสองนัดรวด คูณสองคูณสามเข้าไป เรียบร้อยตาย เพื่อนเราก็แตก มันบุกมามันบุกมา เราก็บุกไป ยิงไม่เข้า เราไปยิง SUV 100ยิงโดนไปยิงแหกเขาให้เรียบร้อย ยังไงครับ AMX ครับ AMX จะทำยังไงครับ กดร้อยเพื่อนให้มันหนี เนี่ยเรียบร้อยพังไปหนึ่ง ยิงแพ้ครับ เรียบร้อย เราไปเริ่มเกมใหม่อีกเกมหนึ่ง พ่ายแพ้เข้าให้ กดเริ่มเกมไปเลยครับ
เดี๋ยวไปเอาน้ำก่อน
เจอด่านเหมืองทองคำ รอนะครับกำลังรอเริ่มเกมอยู่ รอสักครู่7 วิจะเริ่มภายใน7 วิ 3 2 1 Let's go
ได้เวลาเคลื่อนขบวนแล้ว
สั่งโจมตียืนยันไม่มีใครมาตอบสนองเลยเหงาจุง วิ่งไปทางสันเขา เรากำลังวิ่งไปทางโรงงานนะครับ ไม่รู้ว่าไอ้โรงงานนี้ จะมีรถถังไหมโอ้มานี่กันหมดเลยหลังโรงงานนี่หมดเลย มันจะน่าจะอยู่ หลังสันเขาตรงนู้นน่ะ ข้างหลังเราอ่ะ น่าจะอยู่ตรงนั้นแน่ๆเลยเจอหนึ่งคนทำไงดี ตอนนี้กำลังดูเชิงกันอยู่ เพื่อนเราโดนยิงเพื่อนเราโดนยิง ทำไงเพื่อนทำไง เพื่อนวิ่งไล่เลย จังหวะนี้ เราก็เล็งอยู่ แต่ยิงไม่ได้ติดหลังคา น้อยเพื่อนรักษาตำแหน่งไว้ เพื่อนก็รักษาตำแหน่งไว้อยู่ ตอนนี้มาอยู่ที่เดียวกันเต็มไปเลย น่าจะ8 คันได้ที่มาอยู่ที่เดียวกันเราเจอศัตรูข้างหน้าทำไงครับยิงไปหนึ่งนัด เราก็ยิงไปหนึ่งนัดแต่ไม่โดนครับ น่าจะโดนเพื่อนบังครับลูกกระสุนก็เลยว่าว ยังไง อ้าวเรายิงไปอีกหนึ่งนัด นัดนี้น่าจะโดน แต่มองไม่เห็นศัตรู เพื่อนแหกไปแล้วเรียบร้อย คันที่สองแหกตามไปแล้วเรียบร้อยเรายิงเข้าไปแล้วครับโอ้โห200กว่า damage ยิงเข้าอีกนัดนึง เรียบร้อย100กว่า193ยังไม่พัง มันยังไม่พังเพื่อนหนีมาก่อน มันบอกว่าเยอะจัด อยู่ไม่ได้ กระโดดลุมยิงนี่แตกเลยนะฮะ แตกอย่างเดียว ไม่ต้องพูดถึง โดนลุมยิงสัก 4-5 คันนี่เรียบร้อยเลยเราอ่ะ ไอ้นี่เอาหัวให้มาเนี่ย หัวรถถังใครเนี่ย ช่วยเขี่ยลงให้ช่วยเขี่ยลงให้ ตอนนี้เราเล็งฮะเจอแล้วเจอศัตรูครับมันจะโผล่ไหมรอมันโผล่ครับ นิ่งไว้นิ่งไว้ยิง เข้าไปแล้วหนึ่งนัด เฮ้ยเราก็โดนมันยิงเราก็โดนมันยิง เพื่อนจะช่วยยิงไหม ดูท่าเพื่อนไม่เหมือนจะไม่ช่วยยิงเลย โอ้ถ้าเพื่อนช่วยยิงน่าตะเกียน่าจะเกือบตาย เจอแล้วครับเจอแล้วครับ เพื่อนช่วยยิงไหมไม่ช่วยยิงเลยเรายิงไปหนึ่งนัดจะตายแล้ว ยังไงเพื่อนมาลัดโอ้โหเรียบร้อยเลยเพื่อนลัด ไปแล้ว เรายิง ไม่โดนครับติดเขา ซะงั้น ดูข้างหลังดูข้างหลัง ข้างหลังข้างหลังมันจะเข้าอ่ะ มันก็ดูเชิงอยู่ครับเราก็ไม่กล้าออกไปครับกลัวโดนมันยิงเหมือนกัน ขอให้เพื่อนช่วยครับให้เพื่อนช่วยยิงเพื่อนจะช่วยยิงไหม หรือมันจะงกกระสุนเรายิงเข้าไปหนึ่งนัด ยังไงครับ ดูเชิงกันอยู่ ไว้เพื่อนรักษาพื้นที่ไว้ อย่าเพิ่งออกมานะ อะไรประมาณนี้ บอกช่วยโจมตีให้เพื่อนช่วยโจมตี เพื่อนจะช่วยไหม เรายิงบินไปหนึ่งนัด โดนมันยิงหนึ่งนัดเรียบร้อย เรายิงดินไป2นัด นัดนี้โดนไหม นัดนี้โดนครับโดน แต่โดนยิงก่อนเรายิงก่อนโดนยิงก่อนมันน่าจะ reload ไวกว่า เพื่อนเราก็ยิงบึ้มแล้วก็เพื่อนเราก็บึ้มไปตามนะครับโอ้โหสุดยอดไปเลยเกมนี้